สวัสดีครับผม ปีนี้ Pinn Shop ครบรอบ 29 ปีนะครับผมได้มีการจัดกิจกรรมหลากหลายชนิดมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่สร้างแรงบันดาลใจนะคะไอเดียใหม่ ๆ เพิ่ม skill เรียนรู้ทักษะเย็บปักต่างๆ นานา โดยเฉพาะช่วงนี้เราอยู่ในช่วง work from home นะครับผม ฉะนั้นจะมีหลากหลายกิจกรรมมาก ๆ ตั้งแต่ จากเก่าแลกจากใหม่นะครับ แจกลายปักฟรีนะครับ ผมมีโปรโมชั่นช็อปสบายส่งฟรีนะฮะยุคโควิดทำของอะไรดีมีการแนะนำหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ หนึ่งในนั้นเลยนะครับก็คือการเรียนฟรีนะครับแบบออนไลน์ด้วยนะครับผมด้วยโปรแกรม Zoom นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้ต้องมีการใช้งานสำหรับ classroom แบบนี้นะครับผมการเรียนรู้นะครับ คลาสแรกก็จะเป็นของครูอ้อนนะครับผมซึ่งจะต้อง ใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Zoom นะครับตรงนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมีการแนะนำการใช้งานโปรแกรมที่ชื่อว่า Zoom นะฮะว่าลงยังไงนะครับใช้งานยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม นะครับผมเบื้องต้นนะครับเราจะต้องใช้เข้ามาใน Windows นะครับโปรแกรม Chrome นะครับเป็น เบราว์เซอร์นะครับ นะฮะหลังครั้งแรกสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือหา เข้าลิงก์นะครับที่ชื่อว่า zoom.us นะครับ www นะครับ มีขึ้นให้เรียบร้อยนะฮะ zoom.us นะครับผมหลังจากนั้นเราทำการเข้าเว็บไซต์นั้นๆได้เลยนะครับ เมื่อเราอยู่หน้าแรกของ Zoom นะครับเว็บไซต์ของ Zoom นะครับเราไปตรงขวามือนะครับที่เขียนว่า Resources นะครับ แล้วก็จะมีเมนูที่เรียกว่า Download Zoom Client นะครับผมเราคลิกตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นแล้วจะมีปุ่มอันแรกเลยนะฮะที่เขียนว่า Zoom Client for Meeting เรากดทำการดาวน์โหลดเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดเสร็จปั๊บเขาจะมีการโหลดด้านล่างนะครับผม นะฮะถ้าเห็นนะครับ ถ้าเกิดบางเครื่องบางคอมพิวเตอร์ไม่ยอมนะให้คลิกตรงขวานี่ฮะแล้วจะมีคำว่าเก็บหรือ keep นะครับผม นะหลังจากนั้นเราทำการกดเลยนะฮะเพื่อเขาจะได้ทำการ install ลงตัว คอมของเรานะครับ ตรงนี้อาจจะรอสักครู่หนึ่งนะครับผม นะครับหลังจากที่มีการลงตัวโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม เราสามารถที่จะ ลงทะเบียนเพื่อเป็นสมาชิกของ Zoom ก็ได้ หรือเราสามารถที่จะเข้า Meeting ได้เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ เราสามารถที่จะกดเข้าไปเลย แล้วใส่ Meeting ID นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อของเรานะครับผม อันนี้คือวิธีการลงในตัวWindows นะครับผม เดี๋ยวจะมีการแนะนำวิธีการลงในมือถือที่เป็น iPhone และ Android ด้วยนะครับผม ครับผมตอนนี้เราอยู่บนมือถือที่เป็น Android นะครับผมวิธีการแรกนะครับที่จะลงโปรแกรม Zoom นะครับผมที่จะเอาไว้ประชุมออนไลน์นะครับ ให้เข้าใน ไอคอนที่เขียนว่า Play Store นะครับผมจะเป็นที่ที่เราจะมีการโหลดตัวโปรแกรมนะครับครับ แล้วก็หลังจากนั้นด้านบนนะครับ เราก็กดที่เขียนคำว่า Search ไหมครับ ให้พิมพ์คำว่า Zoom นะฮะ ZOOM นะครับผม แล้วก็กด Enter ค้นหานะครับ หลังจากนั้นเราจะเห็นเลยนะครับ เป็นอันแรกเลยนะครับ ที่จะขึ้นมาก็คือ Zoom Cloud Meeting นะครับ แล้วก็กด Install ปุ่มเขียวได้เลยนะครับ นะฮะหลังจากนั้นแล้วตัว โปรแกรมจะถูกโหลดเข้ามาในตัว มือถือของเราที่เป็น Android เลยนะครับ นะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตรงนี้จะใช้เวลาไม่นานนะครับผม หลังจากที่มีการโหลดเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถที่จะเข้าตัวโปรแกรมได้เลยนะครับ โอเคนะครับ น่าจะเสร็จสิ้นปุ๊บ เราก็สามารถที่จะเปิดตัวโปรแกรมได้นะครับ ปุ่มเขียวขึ้นแล้วนะครับ Open นะครับ แตะ Open ได้เลย โอเค ตรงนี้ก็เช่นเดิมนะครับ เราก็สามารถที่จะ sign up ก็คือลงทะเบียน หรือเราก็กดเป็น join meeting ได้เลยนะครับ ครับผมสำหรับท่านที่ใช้มือถือที่เป็น Android นะครับ แล้วก็พอเข้าประชุมนะครับ จะเจอ ตัวหนังสือที่ขึ้นมาอย่างนี้ ความหมายคือ Zoom ต้องการที่จะใช้ พวกไมโครโฟน กล้องอะไรต่างๆ ที่ทาง Zoom ต้องการนะครับ แค่เพียงกดคำว่า got it ก็คือตัวด้านล่างนะครับผม หรือไม่ก็เป็นแบบนี้นะครับเขาถามว่า Zoom ต้องการที่จะ ใช้กล้องเพื่อถ่ายวิดีโอนะครับผมอันนี้สามารถกดคำว่า allow ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการลงในตัวมือถือของ Android นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าลงใน พวก iPhone iPad ลงยังไงบ้างนะครับ
ครับผมตอนนี้อยู่ใน iPhone นะครับผมจะแนะนำวิธีการโหลดโปรแกรม Zoom นะครับผมท่านที่มี iPhone หรือ iPad นะครับระบบปฏิบัติการ iOS นะครับให้แตะตรงไอคอนสีฟ้าที่เขียนตัว A นะครับว่า App Store นะครับผมแตะได้เลยนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะทำการ search หรือค้นหาชื่อแอปพลิเคชันของเรานะครับ ที่เราต้องการก็คือ Zoom นะครับ สะกดตามนี้ได้เลยนะครับ ZOOM นะครับผม นะฮะหลังจากนั้นแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะโหลดได้เลยจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ที่เขียนว่า Zoom Cloud Meeting นะครับ พอดีของผมมีอยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้วนะคะเขาก็เลยขึ้นมาเป็นคำว่า Open ถ้ายังไม่มีจะต้องขึ้นมาเป็น Get นะครับผม สมมุติว่าผม Open ปั๊บ นะฮะเขาก็จะไปดึงตัวโปรแกรมของ Zoom นะครับ ถ้าเกิดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะเปิดมาเป็นโปรแกรม Zoom แบบนี้นะครับผม นะครับ เราก็ต้องกดโอเคนะฮะ โอเค นี่คือการลงโปรแกรม Zoom ในมือถือที่เป็น iPhone หรือ iPad นะฮะ
สำหรับท่านที่ใช้ iOS นะครับ iPad iPhone นะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมว่า Zoom ต้องการที่จะใช้กล้องนะครับ เพราะว่าในการประชุม Zoom จะต้องใช้กล้องและก็ไมโครโฟนนะครับ เราก็เพียงแค่ว่ากดโอเคนะครับผม ตรงนี้ก็จะสามารถใช้กล้องได้นะครับ หรือจะเป็น ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถามว่า Zoom ต้องการที่จะใช้ไมโครโฟนนะครับ เราก็เพียงกดโอเคนะครับผมและจะใช้ได้นะครับ ในส่วนของการเข้าร่วมประชุมนะฮะในโปรแกรม Zoom นะครับผม จะเป็นการส่งเป็นลิงก์นะครับผมลิงก์แล้วก็มี Meeting ID อาจจะมี Password ด้วยนะครับ จะส่งเข้า Inbox ของ Face หรือไม่ก็เป็นเมลนะครับ ในกรณีนี้จะได้รับเมลลักษณะประมาณนี้นะครับ ลิงก์สีฟ้าตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปได้นะฮะเพื่อเข้าร่วม การประชุม Zoom นะครับ หรือไม่ก็มี Meeting ID ด้านล่าง เราสามารถใส่ Meeting ID เข้าไปเลย แล้วก็มีรหัสนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการคลิก ตัวลิงก์ที่เป็นสีฟ้านี้นะครับผม เราเข้าไปในสู่โปรแกรมของ Zoom นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อของเราไปนะครับผม กดโอเค นะครับ ตอนนี้เราจะเข้า สู่ตัวประชุมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะพูดหรือเปิดกล้องเปิดไมค์พวกนี้ฮะ เราแตะตรงหน้าจอครั้งหนึ่งนะครับ แล้วจะเห็นว่าจะมีเครื่องมือที่ขึ้นมานะครับผมมีตั้งแต่ Join Audio นะครับ แตะหน้าจอนะครับ ครั้งหนึ่งนะฮะ เห็นคำว่า Join Audio ซ้ายล่างนะครับผม เราแตะเขาครั้งหนึ่งนะครับ กด Wi-Fi แล้วก็ ระบบจะถามว่าสามารถที่จะใช้ไมโครโฟน Audio สำหรับโปรแกรมนี้นะ เรากดคำว่า allow นะครับ ตัว A L L O W นะครับ กดเข้าไป นะครับตอนนี้สามารถที่จะใช้ได้ฮะ แต่ก็ยัง mute อยู่ mute ความหมายคือยังไม่มีเสียงนะครับ เราแตะ mute ไปครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็จะได้ยินเราแล้วนะครับ หลาย ๆ ท่านก็จะได้ยินแล้วนะครับ หรือต้องการที่จะเปิด กล้องวิดีโอนะครับผมสามารถกด start video โอเค เราจะเห็น รูปของเราที่อยู่ใน การประชุมนะครับ นะฮะ เราก็สามารถที่จะดูได้นะครับว่ามีกี่ท่านที่อยู่ในห้องประชุมนะฮะ มีคำว่า participant ที่มีเลข2จะเห็นว่ามี 2 ท่านนะครับ พอดีผมมีการล็อกอินอีกเครื่องหนึ่งนะฮะเพื่อจะได้เห็นสาธิตในการใช้งาน เดี๋ยวผมจะเข้าตรงคำว่าปุ่มเห็นไหมครับ มีคำว่าปุ่มม3จุดนะครับ แตะเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะแชทได้นะครับ เราแตะเข้าไปแล้วก็ เราก็สามารถพิมพ์ได้นะครับผม นะฮะ ทักทายหรือว่าสอบถามได้หมดเลยนะครับผม นะฮะถ้าเกิดเสร็จสิ้นแล้วเราสามารถ close ไปนะครับถ้าเราต้องการปิดนะครับปิดนะครับเราสามารถ stop วิดีโอเราได้นะครับทีนี้ในปุ่ม more นะครับผมสามารถที่จะมีไอคอนหรือ emoticon ที่เราสามารถยกมือถามหรือส่งเป็น กำลังใจให้กับผู้บรรยาย สามารถปรบมือได้กดไลค์หัวใจได้หมดเลยนะครับแต่ที่สำคัญจะมีคำว่า raise hand ก็คือยกมือถาม เห็นไหมครับตอนนี้จะมีคำว่าโบ๊ทกำลังถามอยู่อยากถามนะฮะหลังจากที่มีการอธิบายคำถามอะไรเรียบร้อยนะครับ ทางผู้ที่ยกมือต้องยกมือลงด้วยนะครับโดยเข้าไปตรงมอนะครับ3ขีดขวาล่างนะครับ แตะเข้าไปนะครับผม นะครับผม กดคำว่า lower hand ก็คือนำมือลงมาได้นะครับ มือเราก็จะหายไปนะครับ เรามี ไอคอนด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกล้องก่อนนะครับ นะครับเรากด ปรบมือ ปึ๊บเห็นได้ไหมฮะที่อยู่ในกล้องตรงรูปของผมนี่จะมีปรบมืออยู่ด้านบนนะครับ ผมปรบมือให้กับผู้บรรยายหรือ กดหัวใจ นะครับก็จะมีรูปหัวใจอยู่ด้านนี้ นะครับผมใช้ง่ายมากนะครับ หรือจะให้กดไลค์สิ่งที่ จะอยู่ในหน้านี้นะครับที่สำคัญคือเราต้องแตะจอนะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าจุดพลุนะครับผมฉลองนะครับอยากให้ลองดูกันนะครับผมถ้า การเรียนหรือการประชุมหรือกิจกรรมนี้เสร็จสิ้นสามารถกด leave ด้านขวาบนเลยนะครับตรงนี้จะเห็นว่ามีปุ่มแดงๆนะครับโอเคฮะก่อนจะ leave นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆลองดูนะครับว่าการใช้โปรแกรมนี้เพื่อเข้าเรียนหรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมของทาง Pinn Shop นะครับผมลองดูกันนะครับผมติดปัญหายังไงสามารถสอบถามแอดมินของทาง Pinn Shop ได้เลยนะครับขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่จะลงให้พี่นายใหม่นะเราเคลียร์กัน ค่ะ หมดกันเดี๋ยวสรุปของ TOCC มองไปที่3คุณครู